สุภาษิตบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สิบเจ็ด คนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่ใช่เรื่องของตนก็เหมือนคนดึงหูสุนัขคนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาทซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของเขาหมายถึงว่าเขาก็เดินอยู่ตามถนนเนี่ยเดินไปตามถนนธรรมดาเนี่ยแล้วก็มีสองคนหรือมากกว่าสองคนก็กำลังทะเลาะกันแล้วเขาก็เข้าไปยุ่งก็คือเข้าไปร่วมทะเลาะด้วยยุ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้เอออย่าทะเลาะกันเลยนะครับเราไม่ทะเลาะกันดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความหมายนั้นนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์สอนว่าบุคคลที่สร้างสันติผู้นั้นเป็นสุขพระเจ้าทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตรก็คือว่าเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนในความขัดแย้งนั้นด้วยก็คือนาย เอ กำลังชกกับนาย บี เห็นว่านาย บี เสียท่าเราก็เลยเข้าไปช่วยนาย บี ชกกับนาย เอ ด้วยอันเนี้ยพระคัมภีร์บอกว่าไอ้คนที่ทำแบบนี้เนี่ยเหมือนกับคนที่เวลาเห็นหมาตัวนึงเดินผ่านก็ดึงหูหมาเห็นหมาอีกตัวนึงเดินผ่านก็ดึงหูหมา ในที่สุดอีกไม่นานหรอกจะโดนหมากัดแน่ๆเลยนะไปยุ่งไม่เข้าเรื่องดังนั้นในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนที่เอาตัวเองเข้าไปสู่การทะเลาะวิวาทที่ไม่จำเป็นกำลังหาเรื่องใส่ตัวและเรื่องนั้นมันจะเริ่มลุกลามใหญ่โตมาทำลายชีวิตของเขามากขึ้นเรื่อยๆเวลาจับหูหมาเนี่ยนะฮะจับหูสุนัขตัวที่เดินผ่านไปจับหูหมาจับหูหมาเนี่ยหมามันไม่ชอบแล้วก็ลองดึงมันดึงมันดึงมันนะฮะถ้าเป็นหมาเราเลี้ยงก็ยังพอมันมันยังอาจจะรำคาญสักหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นหมาที่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยในที่สุดอาจจะเกิดอันตรายกับเราเองการกระทำเช่นนั้นเป็นการกระตุ้นให้หมาโกรธชั้นใดฉะนั้นการที่เข้าไปยุ่งกับการทะเลาะวิวาทโดยเข้าไปมีส่วนหนึ่งในการทะเลาะวิวาทหรือเขากำลังโต้เถียงกันอยู่เราก็ไปช่วยเถียงให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือยังไงเนี่ยอันเนี้ยสุดท้ายจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเองและเสี่ยงที่จะถูกทำร้ายหรือว่าเข้าไปสู่การขัดแย้งโดยไม่จำเป็นเหมือนกับการไปดึงหูหมาปล่อยมันเดินไปก็ได้หมามันก็ไม่ยุ่งกับเราหรอกแต่ไปดึงหูหมาเนี่ยไปการหาเรื่องโดยไม่จำเป็นดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือว่าเมื่อมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นแล้วเรื่องนั้นเนี่ยเรามองดูว่าเขาทะเลาะกันว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะริพับลิกันหรือเดโมแครตวันนี้รู้เรื่องแล้วเถียงกันไปเถียงกันมาเราไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้าไปในวงนั้นไม่จำเป็นให้ปล่อยเขาเถียงไปแล้วกันมันไม่ทำให้โลกถล่มหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เราไม่ต้องไปยุ่งอ่ะก็ไม่เป็นไรอย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งด้วยโดยไม่จำเป็นนี่เป็นถ้อยคำแห่งปัญญาที่มาจากพระเจ้าว่าอ๋อบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไปยุ่งเพื่อจะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปสู่ปัญหาโดยไม่จำเป็น